I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.
ฟังชัดเจนแล้วก็มาเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับอ่า Flash On English หน้าในที่หนึ่งร้อยสี่นะครับ หน้าที่หนึ่งร้อยสี่นี่เป็น e-shopping นะครับ e-shopping นั่นก็คือช้อปปิ้งกันทางออนไลน์นะครับ ซึ่งสมัยนี้นักเรียนทุกคนนี่เป็นกันหมดเลยนะครับนะหมายถึงว่าทำเป็นนะครับนะ มีเว็บต่างๆ แต่แต่ผมไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับนะ เดี๋ยวเป็นการโฆษณาให้เขา Match the different methods of shopping to the photos แปลว่าให้จับคู่นะครับ วิธีต่างๆในการซื้อสินค้ากับรูปภาพเหล่านี้นะครับ รูปภาพแรกนะครับก็คือ อ่า A นะครับก็จะคู่กับ vending machine นะครับ vending machine แปลว่าเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัตินะครับผม เช่นจะกดน้ำนะครับนะก็ใส่หยอดเหรียญเข้าไปกดน้ำกดนมกดอะไรก็แล้วแต่ของใช้หลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวนี้กาแฟกาแฟ ภาพ B นะครับก็จะคู่กับ shop นะครับก็คืออ่าร้านค้านะครับ หรือไปซื้อสินค้านะครับถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าซื้อสินค้า ถ้าเป็นคำนามแปลว่าร้านค้า ส่วนภาพ C นะครับก็จะใส่ในช่องนี้นะครับก็คือออนไลน์นะครับนะช้อปปิ้งออนไลน์ ส่วนภาพ D นะครับผมก็คือ mail order mail order นี่หมายถึงว่าส่งสินค้าทางไปรษณีย์นั่นเองนะครับ ทางระบบบริษัทขนส่งนะครับ Delivery ของบริษัทต่างๆ ชื่อดังของเมืองไทยนะครับ ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับก็เรียก mail order ส่วนข้อ E นะครับก็จะเรียกว่า market ก็คือตลาดสดนั่นเองตลาดต่างๆ โอเคทีนี้มาดูในเนื้อเรื่องกันนะครับเขาบอก how does it work สิ่งที่กล่าวไปทั้งหมดเนี่ยนะครับนะมันทำงานอย่างไรขบวนการหรือว่าระบบปฏิบัติการของมันเป็นอย่างไร First นะครับ find website with the goods you are looking for อันดับแรกก็คือนักเรียนจะต้องหาเว็บไซต์นะครับนะที่มี good ตัวนี้นะครับจำไว้เลยนะครับนะถ้าไม่เติม s เนี่ยเป็นคำคุณศัพท์แปลว่าดีนะครับ แต่พอเติม s ไม่ได้หมายความว่าดีมากๆเป็นพหูพจน์นะครับนะหมายคุณครูนึกขำเพราะว่าเคยถามนักเรียนบอกว่า good แปลว่าดีนักเรียนพอเติม s แปลว่าอะไรครับ นักเรียนบอกว่าเป็นพหูพจน์ดีมากๆครับ ไม่ใช่นะลูกนะอ่าคิดอย่างนั้นได้ครับไม่เป็นไรแต่แต่ว่าผิดนะครับ good เติม s แปลว่าสินค้านะครับ เป็นคำนามนะครับ ดังนั้นประการแรกก็คือต้องหาเว็บไซต์ที่มีสินค้าขายอยู่นะครับ หรือสินค้าที่คุณกำลังต้องการซื้อนะครับ you are looking for. You can use a search engine like a Google to do this นะครับเขาก็เชียร์เลยนะครับ บอกว่าไป search หาใน Google ก่อนก็ได้นะครับนะว่าเว็บไซต์ไหนขายสินค้าอะไร สมมติว่าเราจะซื้อกางเกงกีฬาสักตัวหนึ่งก็พิมพ์ลงไปหรือใช้เสียงลงไปว่ากางเกงกีฬาก็จะมีขึ้นมาต่างๆ เยอะแยะมากมาย Browse the list of product นะครับ ก็คือให้ค้นหาหรือว่าเขียนรายการ product ก็แปลว่าสินค้าเหมือนกันนะครับนะ and price แล้วก็ดูราคาด้วยนะครับว่าถูกใจหรือยัง and then choose something you want และก็เลือกสิ่งที่นักเรียนต้องการ You may need to register on the site to order หรือไม่ก็นักเรียนต้องไปลงทะเบียนนะครับนะในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะสั่งซื้อ Some website ask you to do this, some don't. บางเว็บไซต์ก็ต้องการข้อมูลของคุณนะครับ ให้ทำเช่นนี้ว่าเช่นนี้เดี๋ยวก็จะมีนะครับนะว่าทำอะไรบ้าง บางเว็บไซต์ก็ไม่ต้องการข้อมูลเหล่านั้น ให้ complete the order form with to request information about the type and quantity of goods you want. ให้นักเรียนเติมแบบฟอร์มนะครับคำสั่งลงไปให้สมบูรณ์ตามระบบข้อมูลต่างๆ ที่เขาขอมานะครับนะเกี่ยวกับชนิดต่างๆ และก็คุณภาพปริมาณนะครับนะ quantity แปลว่าจำนวนนะครับจำนวนของสินค้าที่นักเรียนต้องการซื้อนะครับ Your delivery detail รายละเอียดต่างๆ ในการส่งนะครับนะสถานที่อยู่ต่างๆ ส่งแบบไหน เก็บเงินปลายทางต้นทางอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ and your credit card information หรือว่าจะจ่ายด้วยบัตรเครดิต หรือว่าจ่ายด้วยบัตรเดบิต วงเล็บ everyone needs a valid credit card or electronic payment card to pay for goods online. ส่วนมากแล้วบริษัทเหล่านี้นะครับจะต้องการให้จ่ายด้วยบัตร credit card นะครับ หรือบัตร electronic payment นะครับนะก็คือจ่ายมาทางออนไลน์เลยนะครับนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีการเก็บเงินปลายทางนะครับนะอันนี้คือนักเรียนก็ทราบกันดี The company then send you an email to confirm your order นะครับ บริษัทก็จะส่งอีเมลมานะครับ เพื่อ confirm order ของคุณแต่เดี๋ยวนี้นะครับเขา confirm กันในเว็บไซต์ของเขาไปเลย อันนี้หนังสืออาจจะออกมานานแล้วนะครับนะ Print it and put it somewhere safe. ก็ให้นักเรียนพิมพ์ออกมานะครับ หรือว่า save เอาไว้นะครับ จะได้รู้ข้อมูลว่าสั่งอะไรที่ไหนจำนวนเท่าไหร่ส่งเมื่อไหร่นะครับ This is your receipt. ตัวนี้อ่านว่า receipt นะครับ แปลว่าใบเสร็จนะครับมา receipt อ่านเป็น receipt นะครับ แล้วก็เก็บใบเสร็จเอาไว้ What is e-shopping นะครับ e-shopping ก็คือ electronic shopping นะครับ What is electronic shopping? Electronic shopping is the way or the method for many people who want to buy something and order it by internet, on internet นะครับ ประมาณนั้นนะครับนะนี่คุณครูตอบสดๆนะครับ How does it work? Uh, at first you must look for uh, something you want and you uh, write the detail, give more detail in the uh, correct order and uh, uh, write it uh, every information with that company want, such as the price to send products and the quantity of the products, et cetera คุณครูพูดสดๆเลยนะครับนะถ้านักเรียนที่เก่งๆก็จะฟังออกนะลูกนะ เพราะคุณครูไม่ได้เขียนไว้นะครับ รีบทำมันเอง Is it cheap นะครับ มันถูกกว่าหรือเปล่านะครับนะ It is cheap because uh, the company uh, doesn't pay for the shop assistant, doesn't pay for the store, doesn't pay for uh, uh, many things นะครับ ถูกกว่านะครับนะเพราะไม่ต้องจ่ายค่าคนกลางนะครับนะไม่ต้องจ่ายค่าจ้างลูกลูกจ้างมาขายอะไรประมาณนี้นะครับนะ What are the risks และความเสี่ยงล่ะ ความเสี่ยงก็คือนะครับนะบางทีสินค้าอาจจะไม่ตรงตามปกนะครับนะ แล้วก็ข้อเสียตรงนี้นะครับ ยังเจออยู่บ่อยมากนะครับ เพราะเขาไม่ให้เปิดก่อนนะครับนะ ถ้าเขาให้เปิดก่อน เราจะได้ดูว่าตรงปกไหมถ้าไม่ตรงปกก็จะได้คืนไป แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เปิดนะครับนะข้อเสียอยู่ตรงนั้นนิดหนึ่ง Good to my homes นะครับ Good ก็คือสินค้านะครับนะเอา how can I get the good to my home นะครับ เราจะได้รับสินค้าที่บ้านอย่างไรก็ we give the address นะครับ to send or to delivery นะครับ our address for that company นะครับ เราก็ต้องให้ที่อยู่ไปกับบริษัทนั้นๆนะครับนะ Where can I find reliable online shopping site? เราสามารถที่จะหานะครับนะเว็บไซต์หรือว่าร้านค้าที่ต้องซื้อสินค้าที่สามารถเชื่อถือได้อย่างไรนะครับ ที่ไหน เราก็สามารถหาได้ใน Google นั่นแหละนะครับนะเดี๋ยวนี้นักเรียนทั่วไปก็จะรู้แล้วนะครับนะว่าในเว็บไหนที่จะเชื่อถือได้อะไรยังไงนะครับนะลองเขียนเป็นภาษาอังกฤษดูนะครับ ต่อไป what is e-shopping e-shopping คืออะไรนะครับเมื่อกี้ตอบไปแล้วแต่มาดูรายละเอียดกันทีนะอีกทีนะครับ In these days นะครับก็แปลว่า now นะครับ แปลว่าทุกวันนี้ of the credit card everything ในการจ่ายนะครับนะด้วยบัตรเครดิตสำหรับสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น in the shop ในร้านค้า seem ดูเหมือนว่า to be getting more expensive จะมีราคาแพงนะครับเขาบอกว่าอย่างนั้น หมายถึงว่าไปซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับโทษทีนะ ไม่ได้ซื้อทางอินเทอร์เน็ตแต่จะราคาแพงนะครับ Everyone is trying to save money ทุกคนก็ต้องการที่จะประหยัดเงินกันทั้งนั้นนะครับนะ For the clever shopper and answer is simple e-shopping ดังนั้นเขาบอกว่าคนที่นักซื้อทั้งหลายนักช็อปทั้งหลายแหละนะครับนะต้องการที่ประหยัดเงินคำตอบที่ดีที่ดีที่สุดในการประหยัดเงินนะครับ ก็คือไปช็อปออนไลน์นะครับนะ You can buy almost anything on the web now and it's quickly. คุณสามารถไปซื้อของตามเว็บไซต์ต่างๆ ได้ แล้วก็มันรวดเร็วกว่าด้วยนะครับนะ easy and convenient ง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกสบาย You can do everything without even leaving your home. แล้วคุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านไปเลย No more, but I can't find anywhere to park or I can't stand waiting in this queue. แล้วก็คุณก็ไม่จำเป็นด้วยว่าต้องไปหาที่จอดรถนะครับนะ เพราะบางที่เนี่ยไปแล้วที่จอดรถก็ไม่มี และก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปยืนรอคิวในห้างสรรพสินค้าหรือในร้านค้าใหญ่ๆ You can order from your sofa <laughs> คุณนั่งสั่งจากที่โซฟานั่นเลยนะครับ หรือนอนสั่งก็ยังได้เลยว่าอย่างนั้นนะครับ ต่อไป read the statement and write T or true เอ่อ T true หมายถึง true นะครับ or F หรือหมายถึง false ให้ตอบว่าถูกหรือผิดนะครับนะ ข้อหนึ่ง e-shopping can help you to save money. E-shopping สามารถที่จะช่วยให้คุณประหยัดเงินถูกหรือเปล่า ใช่นะครับนะ เพราะหนึ่งไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถไปจอดตามห้างสรรพสินค้านะครับ ไม่ต้องไปเสียค่าจอดนะครับ แล้วก็สินค้านะครับนะทาง e-shopping จะถูกกว่าสินค้าตามห้างสรรพสินค้า เพราะเขาไม่ต้องจ้างพนักงานขายนะครับนะเขาไม่ต้องผ่านนายหน้านะครับ E-shopping is a bit complicated. E-shopping นั้นเป็นอะไรที่ซับซ้อนน้อยนะครับนะ อันนี้ผิดนะครับนะ เพราะว่าจะต้องมีรายละเอียดมากมายนะครับนะ You need to register with any website to buy goods from it. คุณจำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนนะครับ กับเว็บไซต์บางเว็บไซต์ก่อนที่จะซื้อสินค้า อันนี้ไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นทั่วไปนะครับนะบางเว็บไซต์ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ข้อที่สี่ You can pay in cash when you shop online. เมื่อคุณซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ คุณต้องจ่ายด้วยเงินสด สมัยก่อนไม่ได้นะครับนะในที่นี้ก็ตอบไม่ได้ แต่สมัยนี้ได้นั่นก็คือเก็บเงินปลายทางนะครับนะ แต่ในหนังสือนี้ตอบไม่ได้ไปก่อนนะครับนะตอบ F เพราะหนังสือนี้คงออกมาหลายปีแล้วนะครับนะผลิตมาหลายปีแล้ว You get an electronic receipt when you shop online. เมื่อคุณซื้อออนไลน์คุณก็จะได้ใบเสร็จทางอิเล็กทรอนิกส์อันนี้ก็เป็นสมัยก่อนนะครับนะ สมัยนี้ก็ก็ยังมีอยู่นะครับนะใบเสร็จออกมาให้ทางอิเล็กทรอนิกส์เลย อันนี้ก็ถือว่า true นะครับ true นะครับถูกต้อง คุณครูไปเร็วเลยนะครับ จบหน้า หนึ่งร้อยสี่ไป
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ